3 4 1 2 3 4 นบอร่วมแรงพัฒนารักษาป่าให้ยั่งยืน เข้าแถวด้วยกันครับไป โอเคครับเรียบร้อย เข้าแถวเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ ขาด1ลา1นะครับมีน้องจอน ลานะครับแล้วก็น้องมดก็ ขาดไปคนนึงนะก็ไม่เป็นไร <coughs> โอเคกินข้าวแล้ววันนี้กินข้าวเร็วนะครับ ตื่น6 โมง เสร็จแล้วก็อาบน้ำแต่งตัว นำกิจธุระมาถึงก็รีบกินข้าวเร็วๆนะ แวะรับน้องนิที่บ้าน ผ่านพอดีก็เลยรับมานี้ก็เลยบอกว่าถ้ามาเช้าแบบนี้ขอมาด้วย จะได้มากินข้าวเร็วนะเพราะว่าถ้าเข้าแถวแล้วก็เลิก แล้วไปกินข้าวเนี่ยมันจะเร่งเกินแล้วก็ เหมือนกับมันไม่สบายท้องครับเวลากินแบบรีบ ก็ถือว่าอย่างนี้น่าจะโอเคเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ก็เราน่าจะปรับเวลาออกกำลังกายนะครับตอนนี้ อากาศก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าเริ่มมีแดดแล้ว บรรยากาศโดยรอบ โอเค ตากผ้าไว้คาดว่าน่าจะแห้ง โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ไปเรียนต่อวันนี้ก็จะเป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่อง การประเมินค่าเสียหายทางสิ่งแวดล้อมบางประการ หลังการทำลายป่านะครับของดร.พงศักดิ์นะครับที่ทำโปรแกรมประเมินค่าเสียหายทางสิ่งแวดล้อมไว้นะ ก็เดี๋ยวเรา ไปเรียนกันนะครับวันนี้ ไป วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 17 กรกฎาคม 2567 นะครับ จะเป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องการประเมินค่าเสียหายทางสิ่งแวดล้อมบางประการหลังการทำลายป่านะครับก็ กำลังทำ pre-test นะครับ โอเค แล้วก็มีเรื่อง ตลกตลก เมื่อกี้นี้พอเข้ามาในห้องน้องนิก็บอกว่าพี่ หนูกินขนมพี่นะ ผมก็ซัดเลยเต็มที่เลยกินอะไรจ้ะน้องที่ไหนได้ไม่ใช่ครับหนูนะครับเมาส์ นี่แหละมันมากิน ไอ้อะไรอะ มะขามเปียกของเราอะที่ตั้งไว้บนโต๊ะนะครับเอาลงมากินพานเลยข้างล่าง ก็เลยหัวเราะกันใหญ่เลยนะครับคนละหนู ก็ถูพื้นนะครับตอนนี้กำลังถูพื้นแล้วก็รอ พื้นแห้งเดี๋ยวค่อยไปนั่งโต๊ะนะ โอเค
ร.พงศักดิ์เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นผู้ที่ คิดออกแบบในเรื่องของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นการบรรยายของ ดร. พงศักดิ์นะครับคนที่จะทำ
ท่านแรกก็ว่าได้นะครับของกร
โปรแกรมประเมินค่าเสียหายทางสิ่งแวดล้อมบางประการ
ม ป่าไม้แล้วก็กรมอุทยาน
ภายหลังการทำลายป่านะครับ
นะครับที่เราใช้
โอเคก็เดี๋ยวเรามาดู
ในการคำนวณค่าเสียหายนะครับเวลาที่มีผู้กระทำผิด
การเรียนเป็นการออนไลน์นะครับของพี่เขาครับ
ไปบุกรุกแผ้วถางทำลายป่าค่าเสียหายเท่าไหร่เนี่ยก็จะใช้
มันดีขึ้น เราจะสามารถตอบ ทนายคือเราไม่ได้ตอบทนายเราตอบผู้พิพากษาทนายเป็นคนถาม หรือว่าอัยการเป็นคนถาม แต่ว่าเราจะตอบผู้พิพากษาเพราะฉะนั้นจะไม่จำเป็นว่าจะต้องตอบให้ตรงกับที่ทนายถาม
เกิดว่าเราใส่
ช่วง
ข้อมูลเข้าไปผิดพลาดหรือว่า
บ่าย ก็จะเป็นการเรียนเรื่อง
ไม่ตรงตามที่
ตัวโปรแกรมประเมินค่าเสียหายทางสิ่งแวดล้อมนะครับประเมินประการหลังการทำลายป่ามา
จะคำนวณได้นะคะมันก็จะมีกล่องข้อความ เตือนขึ้นมาแจ้งให้ผู้ใช้โปรแกรมทราบว่าใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องนะคะ
พี่โสภารุ่น 53 นะครับจะเป็นคนบรรยาย
อันนี้มันก็คือจะเป็นตัวที
เป็นพี่โสภารุ่น 53 จะเป็นคนบรร่ยายครับ
ซ่อนอยู่
ก็เดี๋ยวเราไป
ในโปรแกรมนะคะ
ดูเรื่องการอบรมเผื่อมีอะไรใหม่ๆนะครับลองดู
ทีนี้ เมื่อรู้จักหน้าตาของโปรแกรมแล้วเราก็จะแสดงให้
เปิดแล้วนะครับลงแล้วนะครับ setup แล้วนะครับ
นี่ครับปัญหาที่เราเจอก็คือเรื่อง
แล้วก็
เป็นแบบนี้ครับจอ
ตัวของ
ทุกเครื่องแทบจะเป็นหมดเลยนี่ของนี้ก็เป็นเหมือนกัน
โปรแกรมนะครับเป็นภาษาที่ อ่านไม่ออกนะครับ
ของน้องกองข้างหน้าก็เป็นเหมือนกันนะครับ
วิธีการแก้นะครับ ก็คล้ายๆกับ
เป็นเกือบหมดเลยนะครับ
ถ้าเราเคยลงโปรแกรมพวก
ไปลองวิธีแก้ไขดูครับ
ArcGIS หรือต่างๆนะครับก็
อันนี้
พักบ่ายก็จะเป็นการ
สถานการณ์เหมือนจริง
เตรียมตัว แบ่งกลุ่มแล้วก็
กลุ่มที่หนึ่ง
พรุ่งนี้จะเป็นการเข้าพื้นที่นะครับโดยที่จะจำลองโป่งจะเป็นพื้นที่
กลุ่มที่หนึ่งให้วัดพื้นที่ที่ถูกทำลาย
ผู้บุกรุกนะครับ
น้องเห็นไหมคะมันจะมีโป่งอยู่ข้างล่าง
โอเค ก็มีการแบ่งกลุ่มนะครับ เราจะอยู่กลุ่มที่ 1นะครับ
เห็นโป่งข้างล่างไหม
เป็นกลุ่มของเรานะครับกลุ่มที่1นะครับ
คุยกับพี่หน่อย
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่2
ไหม
โอเคเดี๋ยวลองดูครับ ไป วันนี้ก็ จบการเรียน แล้วก็การทบทวนระเบียบ คนท่ามือเปล่านะเมื่อกี้นี้ครูปกครองก็สอนเรื่องของ การออกคำสั่งนะครับการสั่งแถว แถวตรงตามระเบียบพักอะไรพวกนี้แล้วก็แถวตรง ตรงหน้ายัดยกอกอึบนะครับใช้เป็น ท่ายกอกอึบด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่ได้วิ่งหลายวันวันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเรา เตะบอลกับน้องๆดีกว่านะเดี๋ยวกลับไปที่บ้านแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็มาเตะบอลกับน้องๆงานก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับต้องออกกำลังกายบ้างแล้วไม่ได้วิ่งมา 4-5 วันแล้วมั้งเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวกลับไปที่บ้านก่อน <coughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาออกกำลังกายตอนเย็นกับน้องๆด้วยกันนะครับเตะบอลกันหน่อย ไม่ได้วิ่งมา 4-5 วันแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราไป ออกกำลังกายกันดีกว่า เดี๋ยวผู้ชายตามมา เนี่ยอันนี้วิ่งมาราธอนนักวิ่งมาราธอนเขาแบบสเต็ปดีมาก โอเค ไป วิ่งไปสนามเทนนิสก่อน yes 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2ไปเตะบอลกัน โอเคครับมาถึงสนามเตะบอลแล้วนะครับก็ <coughs> มีทั้งเตะตะกร้อก็มีนะ <coughs> เดี๋ยวเรามาโกลูหนูกันดีกว่า พี่เลิศมาเล่นด้วยวันนี้ โอเค ก็มีน้องฮิว แจ็คพอต นะ กันวิน เทอร์โบใครเนี่ย ไกล ทัดนนท์เดินมาไกลอะ <coughs> หลายคนอยู่ครับเดี๋ยวเล่นด้วยกัน โอ้โหสุดยอดเลย โอเคน้องๆก็ <coughs> เตะบอลด้วยกันเสร็จนะโปเต้เป็นไงบ้างโปเต้เล่นกับกล้องหน่อยแน่
สบายดีครับพี่กินข้าวดีกว่า
ไปดีนะ มา ก็ช่วงนี้ก็ มีเคสของอะไรนะศาลปกครองนะ
ปกครองครับพี่
โอเค สู้ๆน้อง
ธรรมดาชีวิตป่าไม้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลย ไม่รู้ว่าสักวันหนึ่งที่ไม่ โดนอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่เราก็
ใจเย็นนะครับพี่
อยู่บนความถูกต้องนะน้องนะ
แน่นอนแน่นอน
เป็นเกราะกำบังอย่างดีนะครับ
ใช่
<coughs> โอเค ก็ ไปเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้ก็เตะบอลไปวิ่งไปมาได้4 กิโลกว่าเลยไม่น่าเชื่อ โอเคเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกัน มืดหน่อยตอนนี้นะครับเราก็กำลัง เดินทางกลับนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ
ตัวโปเกมอนเหรอ
วันนี้ได้รับเกียรติได้นั่งรถคัมรี่ของน้องยุ้ยนะครับ
เอ้ยแต่ว่ามันก็มีไอฝนนะ
ก็ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ น่าเสียดายที่ สายตามนุษย์ของเราเห็นเป็นหมอกแต่ว่าสายตากล้องมันมองเห็นแบบเราไม่ได้นะครับ เนี่ย โอ้เนี่ย เอาสาวยุ้ยนะครับสาวเก๋แล้วก็สาวเมย์ด้านหลังนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากได้นั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้น้องตอนนี้ คนเหงาๆเบื้องนี้แหละครับ
เดี๋ยวพาไปประจนภัยเลย
ไม่
ยอดยอด
ไม่กล้าพูดส่วนลงไปในวิดีโอเลย
ได้ครับเดี๋ยวเราลง YouTube มันจะอยู่ไปตลอดกาลถ้าพี่ไม่ลบนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะชวนไปประจนภัยเลย
ยอดเลยได้เลยยินดีเลยพี่ยิ่งเหงาๆอยู่ด้วยเนี่ย จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆมั่ง โอเค